ทุกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับทางช่อง YouTube นะครับ เราติดตามน้ำกันด้วยครับเด้อ ให้ไปตำลาวกับนางพญาในวันพรุ่งนี้นะครับ ในวันพุธที่สี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับนางพญาจะเขียนให้ตัวใดนะครับรอลุ้นไปด้วยกันนะครับ ผู้ใดเข้ามายังไม่มีโชคนะครับก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ เอฟ ซี ท่านใดนะครับที่เป็นหนี้เป็นสินอยู่นะครับก็ขอให้ได้ปลดหนี้ปลดสินกันทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่ร่ำรวยอยู่แล้วนะครับก็ขอให้รวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะครับ สาธุเด้อครับเลยผู้ใดยังไม่โชคนะครับพรุ่งนี้ก็ขอให้โชคดีนะครับ
สวัสดีค่ะ กัญญาพัฒน์นะคะมื้อนี้กะสิได้พา เอฟ ซี นะคะ มาติดตามตำเล่าวนะคะไหนางพญาค่ะ เป็นตำเล่าวประจำวันที่สี่กรกฎาคมนะคะ วันศุกร์ที่จะถึงเนี่ยเนาะค่ะ
เป็นวันศุกร์เนาะป้าแสง
ค่ะ วันศุกร์ค่ะ
อืมบุญธรรมจำผิดนึกว่าวันพุธ
ค่ะ
ขอโทษด้วยครับเด้อนึกว่าเป็นวันพุธนะครับ อ่ะวันนี้แอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับกับเป็นตัวแทนนะครับ มาจุดธูปนะครับขอตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภนะครับอ่ะคุณกัญญาพัฒน์นะครับนี่เด้อ
ค่ะ
เดี๋ยวนางพญาจะเขียนให้ตัวใดจะมาล่อลุ้นน้ำกันนะครับ
ค่ะ ให้บุญธรรมเป็นผู้เสี่ยงโชคค่ะมื้อนี้
อ่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะเกตังกับมาตัวนี้
เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ
เจ็ดตังก็มาค่ะ
<laughs>
ยินดีต้อนรับ
อ่ะเดี๋ยวมาเล่ารุ่นน้ำกันนะครับ
เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตังพารวยค่ะพี่น้อง
ค่ะ มารอลุ้นตัวเลขนำกันค่ะ
วันนี้มากันหลายท่านนะครับเจ๊ตังคนผู้ไทยก็มานะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันดีมากนะครับเป็นวันพระนะครับขึ้นแปดค่ำเดือนแปดนะครับ
ค่ะ
วันนี้ขึ้นแปดค่ำเดือนแปดบ่
แม่นจ้ะ
แม่นครับ
อ่าค่ะ
เด็กแปดหน้าสองเหรอเด้อ
สิ้นนากับเขาพรรษาแล้วเนาะค่ะ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อพี่น้องนะคะ ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ
ทางไลฟ์สดตัวหนังสืออาจจะไม่ชัดเจนนะครับเตรียมสมุดปากกามาจดไว้ด้วยครับเด้อ
เดี๋ยวนะ
แต่ทางช่อง YouTube นะครับ บุญธรรมนำโชคนะครับชัดเจนมากนะครับ
เดี๋ยวนะพี่น้องขออนุญาต
มารอลุ้นกันเด้อค่ะ
แสงเบิ่งกากล้องให้เนี่ย
ตั้งจิตอธิษฐานขอพรขอโชคลาภไปนำกันนะครับ ตัวแรกนะครับ ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับตำลาวนะครับน่าจะเป็นเลขห้านะครับ ก็ได้ อย่าให้ลองให้เด้อให้ได้หัวเราะนะครับตัวแรกเพิ่นเขียนให้เลขห้านะครับ ห้านะครับ
หึอิหยัง ใส่ดอก
เจตังพเดา ใส่แก กันอย่างดีนะครับถวายนะครับ
อ๋อใส่ดอกไม้เนาะ
องค์ปู่ย่านางพญานะครับ
ลืมบอกว่าใส่ดอกไม้
พร้อมด้วยนะครับ องค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ
มันตรงว่า
เป็นหยังเด็กยังพันใดๆเขาฟังเสียงกัน
ค่ะ
สวัสดี เอฟ ซี ค่ะสวัสดีสุกูสุคนเด้อพี่น้องนะคะ ว่าสิไลฟ์สดสองเจตังเอ่อคนผู้ไทยไล่ผู้ใดเมื่อกี้พี่น้อง โอ้ยพากันกินหมูกระทะอิ่มคักพี่น้อง
คือเลขเก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งหกหกหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ค่ะ ที่จริงถือบ่ถือก็กินอยู่แล้วค่ะหมูกระทะ
หมูกระทะนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ที่เขามาติดตามเขามารับชมเนาะค่ะ แล้วก็เพื่อนๆครีเอเตอร์นำค่ะ
ใครเข้ามากดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์จ้า เดี๋ยวรอดูตัวเลขด้วยกันนะคะ วันนี้เนาะจะเป็นตำลาว
ค่ะ ของวันที่สี่กรกฎาคมค่ะ วันศุกร์ค่ะ
คือว่าเห็นนะโม มาแซงเงี้ยปีจังมันเออ
อ่ะ มากันหลายท่านนะครับ มาหลายช่องนะครับ
ปาดงวดว่าหันนี่พี่น้อง
ขยับกล้อง
แตกสามโตได้เนาะเลขรัฐบาลไทยนะแม่ค่ะ เอฟ ซี เนาะประแสงเนาะ
ค่ะสี่สองเก้าสี่สองหกค่ะ
ค่ะ อย่าลืมเด้อพี่น้องนะคะถ้าติดตามตัวเลขของเอ่อ ไหนางพญานี่บ่ผิดหวังพี่น้อง บางคนนะคะที่เพิ่นมาขอพรโชคลาภขอพรเกี่ยวกับหน้าที่การงาน ก็ประสบผลสำเร็จเด้
ค่ะ
ครับเดี๋ยวเจ๊อึงเพิ่นจะมาแก้บนนะครับ
นะคะ
ขอเพิ่นทำงานเสร็จนะครับ จะมีเครื่อง จะมีเครื่องเสียงพร้อม นางรำมาถวายนะครับ ให้กับนางพญานะครับ
ห่อนห่อนเนาะห่อนบ่
ค่ะ
หอยห่อนได้บ่
เพิ่นนั่นบนเกี่ยวกับงานแม่นบ่ค่ะ
แม่นครับ เพิ่นบ่ได้มาขอโชคลาภเพิ่นมาของานงานเพิ่นก็ได้เป็นล้านนะครับ
การรับเหมางานเนาะ ค่ะ
เพิ่นได้เงินเป็นล้านมาขอกับนางพญา ตะกอนนะครับ เพิ่นบ่ได้รับงานจักสีจักเทื่อนะครับ พอเพิ่นมาขอ เพิ่นก็ได้งาน ราคาเป็นล้านนะครับ ที่เพิ่นไปทำงานอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นก็เลยจะมาแก้บนเดี๋ยวเพิ่นทำงานเสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีเครื่องเสียงพร้อมนางรำนะครับ
เพิ่นได้หลายงานเหรอเด้ เพิ่นได้หลายงานเหรอเด้เพิ่นมาขอ
กันนะเพิ่นได้เป็นล้านนะครับ
ค่ะ เพิ่นมาขอกับไหนางพญานี่แหละค่ะ
แม่นเพิ่นขอการงานอย่างเดียวนะครับ เพิ่นก็ได้งานนะครับอ่ะผู้ใด เข้ามากับสาธุนะครับ ผู้ใดยังบ่มีงานนะครับ ตั้งจิตอธิษฐานของานขอการนะครับ กับนางพญาได้เด้อครับเด้อแต่ว่าตัวแรกนะครับ นางพญาเขียนให้แล้วนะครับ เป็นเลขห้านะครับ เดี๋ยวมารอดูนะครับ ตัวที่สองว่านางพญาจะเขียนให้ตัวไหนนะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่มาติดตามทางไลฟ์สดนะครับ คอมเมนต์มาด้วยนะครับ ว่ารับชมอยู่ที่ไหนนะครับ
หอนเนาะ
เขา
เอาพัดลมเข้าไปอีก
เขาให้แตะเพื่อเรียกการเข้ามาสัก
ฮะ อะไรนะ
ให้แตะเพื่อเรียกการเข้ามา
ใส่
น้องแม่หนีหลบจอ
อ๋อ
อยู่ใส่
จตุพรกำลังรับชมนะคะสวัสดีลูก
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีคุณพอลลี่ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณจตุพร
อ่ะพี่น้องไปเบิ่งเลขด้วยบานนี่ขยายขยายซูมสวัสดีคุณมาริจันจ้า
ตัวแรกตัวแรกเห็นแล้วนะคะ
เปิดแอร์ก็เย็นอยู่วันนี้ว่าหันฮ้อนบ่ได้เขามา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ขยายเลขให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อน
ให้นางพญาเพิ่นให้ทั้งโชคการงานนำเด้อค่ะเพิ่นมาเสี่ยงมาบนเพิ่นก็ได้อยู่จ้าได้งานหลายงานแล้วค่ะเพิ่นสิมาทำลำแก้หรือว่าเพิ่นสิมาแก้อยู่ค่ะมา
แต่ว่าดูก่อนนะคะวันนี้เนาะเมื่อนี้ไปหาไอ้เจเจอึงเพิ่นเอเคยโชคเคยหมานกับไหนางพญาคำว่าโชคคำว่าหมานหมายความว่าคล้ายๆกับว่าเพิ่นเนี่ยขอเป็นหน้าที่การงานแล้วเพิ่นก็ประสบผลสำเร็จเพิ่นได้มาแก้บนเทื่อนึงแล้ว
จ้า ค่ะ
แต่ว่างวดเมื่อกี้นะคะเพิ่นก็ขอเป็นหลักล้านเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าประสบความสำเร็จเมื่อนี้เจ๊ตังไปเจอเพิ่นนะคะพอดีแวะไปหาเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเป็นผู้รับเหมาสิแม่ค่ะ
ค่ะ
เอฟ ซี
ค่ะ
เป็นผู้รับเหมาตกแต่งเกี่ยวกับหมู่บ้านอะไรอย่างนี้นะ
สวัสดีคุณพอลลี่
เป็นรี renovate บ้านนะคะ renovate บ้านแล้วทีนี้ก็ประสบความสำเร็จนะคะอย่างสมมติว่าเขาจะขอเป็นแสนเป็นล้านจะขอกี่งานกี่งานมันขึ้นอยู่กับเป่าของเฮานะแม่ค่ะ เอฟ ซี แบตเบิด
จ้า
กสิประมาณนี้ค่ะพี่น้องนะคะ
เพิ่นได้เป่าแม่นบ่ค่ะ
แมน
เพิ่นได้เป่า
กสิเป็นแบบว่าลักษณะแบบว่าคือนางพญานี่ถ้าเฮามีความเชื่อความศรัทธานะคะอันนี้ซึ่งเกิดขึ้นกับเจ๊ตังก็เคยเกิดขึ้นนะคะเกิดขึ้นหลายอย่างหลายเรื่องทุกครั้งที่ขอถ้าป้าแสงเนี่ยกัญญพัฒน์นี่เนาะทางเพจกัญญพัฒน์ใช่ไหม
ค่ะ
น้องใหม่นะคะฝากไปติดตามนะคะป้าแสงกัญญพัฒน์ด้วยนะคะ เอฟ ซี ก็เป็นทีมงานนะคะเป็นป้าของเจ๊ตังเนาะ
ค่ะ
ส่วนเพิ่นมาเฮ็ดเองเป็น creator นำไปใส่มาใส่ก็จะได้มีหมู่ฝากเข้าไปติดตามคุณกัญญพัฒน์ด้วยนะคะ
ค่ะ ฝาก เอฟ ซี เจ๊ตังติดตามกัญญาพัฒน์ด้วยนะคะ
เข้าไปติดตามพี่น้องเพราะว่าจะได้เอ่อหาแนวทางตัวเลขมาฝาก เอฟ ซี นะคะ แล้วก็จะได้เอ่อครีเอเตอร์ก็จะได้มีกำลังใจนะคะพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
มันก็ไม่ได้มาง่ายๆนะคะ เพราะว่ายังไม่ผ่านเนาะ
แมนจ้ะ
มันยังไม่ผ่านกฎยังไม่ได้เอ่อมีรายได้
ยังน้องใหม่ยังซิงซิงอยู่ค่ะ
สดสดสิงสิง
สดสดซิงซิง
แต่ว่าเจ้านี่ก็หมานอยู่เด้
ต้อง
เจ้าไปรูปหลักกิโลเจ้าเห็นบ่
ค่ะ เห็นค่ะ
เจ้าบอกว่าหนึ่งหกหนึ่งหกบัดนี้มาฝันอีกข่อยฝันเกี่ยวกับเจ้า
แมน
เจ้ากับข่อยพศเดียวกันเฮาก็ว่าซื้อซื้อหนึ่งหกหนึ่งหกหนึ่งหกหนึ่งเก้าเนาะแต่ว่าบ่ได้บอก
แมน
เอฟ ซี คักๆแน่ๆนะ
แมนที่จริงหนึ่งหกเขาต้องซื้อหนึ่งเก้าอยู่แล้ว
จ้ะ
แมนค่ะเขาสิซื้อกลับไว้เลย เพราะว่าหกสิกลับเป็นเก้านำ
เจ๊ตังฝันเนาะฝันเกี่ยวกับเจ้าบัดนี้เจ้าเป็นรูปหลักกิโลอีกเจ้าว่าหนึ่งหกนะ
ค่ะ ค่ะ
ที่จริงอะเลขเจ้ามันเข้าแล้วอะนะแต่ว่าเขาบ่ได้มาย้ำให้
แมน
เอฟ ซี
แมนบ่ได้มาย้ำให้
ว่าป้าแสงให้เลขที่รูปหลักกิโลน่ะ
ค่ะ
หนึ่งหนึ่งหกนะคะ ก็กลับเป็นเก้าหนึ่งเนาะ
คุณ ติง ค่ะ คุณติงหุนสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชม
สวัสดีคุณจันศรีมานะคะ คุณมาริจันสวัสดีค่ะ
สำหรับแนวทางตำลาวนะครับ เครื่องก็ต้องมาดับ
ค่ะ แต่บางมันแบตเมิดบ่เอาแบตเบิดดอกอยู่ดีๆก็ดับน้อยเครื่องเต็มเห็นไหมนั่นน่ะ
เอา
ค่ะ
นี่นี่นี่มันเต็มเบิ้งเบิ้งแสดงว่าบ่ได้ไปลบไอ้นั่นมันออกไง
อืม
ถ่ายแล้วไม่ไปลบนะเครื่องมัน
อ่ะ
error
ไม่เป็นไรนะครับ ไปดูทางช่อง YouTube บุญธรรมนำโชคนะครับ ตัวแรกนะครับ เขียนให้ชัดเจนนะครับ เป็นเลขห้านะครับ ตัวที่สองนะครับ นางพญาเขียนให้แล้วนะครับ เป็นเลขศูนย์
เลขศูนย์ค่ะ
ครับเลขศูนย์นะครับ ผู้ใดเข้ามากระสาธุเด้อครับเด้อผู้ใดยังไม่มีโชคนะครับ ในวันพรุ่งนี้ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับตำลาวกับนางพญานะครับสำหรับมื้อนี้นะครับแอดมินก็เดินทางไปหาปู่ด้วงย่าแดงนะครับ เพื่อให้แนวทางมานะครับกับเบิ้งเอาเด้อครับเด้อทางช่อง YouTube นะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกครั้งนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของปู่ด้วงนะครับนี่นะครับ ปู่ด้วงคนเขียนให้ตัวนี้เด้อครับเด้อปู่ด้วงนะครับ จะมี ศูนย์ หก สอง หก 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 และ แปด หก นะครับของปู่ด้วงนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนะครับ ปู่ด้วงเพิ่งให้ ศูนย์ หก ตรงๆนะครับ ของยาแดงนะครับ หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง และ เจ็ด หนึ่ง นะครับตำราพวกนี้นะครับ ปู่ด้วงย่าแดงนะครับสำหรับนางพญานะครับเป็นเขียนให้นะครับ ห้า ตัวที่สองเป็นเลขศูนย์นะครับ
ทำ อ่ะต่อ นางนางพญาที่ผ่านมาวันที่เอ่อวันที่หนึ่งเมื่อกี้เนาะค่ะเนาะเพิ่นให้เป็นสี่ สี่สองเก้า สี่สองหกเข้าสามตัวอยู่เด้ค่ะ
รัฐบาลไทยนะครับเนาะ
แม่นค่ะรัฐบาลไทย ทีนี้เรามารอลุ้นกันกับเอ่อตำลาวมื้ออื่นเนาะค่ะวันศุกร์มื้ออื่นวันที่สี่
ค่ะ
ว่าเพิ่นให้หาศูนย์แล้วโตที่สามนี่สิเป็นโตใดเนาะค่ะ
ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวยังไงรอลุ้นกันนะคะ เอฟ ซี ขอบคุณนะคะ ร้อยกว่าท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ คุณอรุณนะคะ คุณปลาปลาสวัสดีจ้าจากสมุทรปราการค่ะ โอ้ เอฟ ซี เมืองลาวข่อยก็มีเนาะ สวัสดีค่ะ
สำบายดี
คุณนาลีสวัสดีค่ะ คุณปราณี
ไทยกับลาวเป็นพี่น้องกัน
จุด จุดธูปตำลาวบ่จ้า
ค่ะ
ยาไหเบออ่ะจ้ายาไหเบิงให้กำลังใจ กูเฮ็ดทางให้เบิงด้วยจะหมายความว่าจะไดวะ
อ่ะ เมื่อกี้ก็ขอโทษด้วยนะครับสำหรับช่องแนวทางโชคลาภนะครับเพราะว่าข้อมูลเต็มนะครับผมก็ได้ตัดไปนะครับอ่ะผู้ใดเข้ามารับชมใหม่นะครับ
แปลว่าอะไรก็ไม่รู้
นางพญาเพิ่นเขียนให้ตัวแรกเป็นเลข
ใช้คำไม่สุภาพนะคะ
ห้านะครับ ตัวที่สองเป็นเลขศูนย์นะครับ
ขอบคุณนะคะคุณจตุพรคุณพอลลี่คุณติงหุนนะคะถ้าอ่านไม่ถูกขอโทษด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณการรับชมค่ะ
ส่งกำลังใจมาให้ขอบคุณนะคะ
ตัวที่สามใกล้แล้วค่ะเริ่มจะเห็นตัวเลขแล้วค่ะ
มา มาแล้ว สวัสดีจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ ย้ำเด้อพี่น้องนะคะว่ามีไผรู้ว่าตัวเลขมันจะออกตัวใด แต่ว่าเฮาเอ่อมาขอพรโชคลาภกับไหนางพญามณี คือเฮาจะเสี่ยงตัวเลขเบิ่งนะคะ ว่าตัวเลขที่เป็นโชคลาภในวันที่สี่กรกฎาคมนี่ ช่วงเอ่อเวลาสองทุ่มครึ่งนี่ตำลาวไหมคะ เอฟ ซี ตัวเลขที่เฮาได้มานี่ว่ามันจะเป็นตัวใด ถ้าเฮาชอบเฮามักเฮาจะเอาไปเป็นแนวทางนะแม่ค่ะ เอฟ ซี ถ้าผู้ใดเข้ามาติดตาม ถ้ามักถ้าชอบค่อยเอาไปพิจารณานะคะ ถ้า เอฟ ซี เบิ่งแล้วบ่มักบ่ชอบก็ผ่านได้พี่น้อง ถูกผิดก็อย่าว่าให้กันเนาะ อันนี้มันเป็นความเชื่อความชอบส่วนบุคคลนะคะ
ค่ะเป็นความเชื่อความชอบส่วนบุคคลและและใช้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ
Thank you thank you
อ่ะสำหรับมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีนะครับ เป็นวันพระนะครับ ขึ้นแปดค่ำเดือนแปดนะครับก็บ่เคยเห็นเลขแปดตรงกันจักเทื่อนะครับอ่ะกับพิจารณาเด้อครับเด้ออ่ะสำหรับแนวทางสามตัวนะครับ นางพญานะครับ เขียนให้แล้วนะครับ
ค่ะอัน
ห้
ลาวเนาะมาลาวครับ
ศูนย์หก นะครับ
นะ
ห้า
เนาะ
ศูนย์หก
ค่ะ
มาเดินไปเบิ่ง
หก ศูนย์ ห้า นะครับ
ค่ะ
อย่าลืมตัดวินวินสองตัวด้วยครับเด้อห้าศูนย์ศูนย์ห้า หกศูนย์ศูนย์หก และห้าหกหกห้านะครับ
สุด สุดยอดครับ
อย่าลืมอย่าลืมห้าเก้าด้วยนะคะห้าเก้าเก้าห้าด้วยนะคะเพราะว่าหกบางทีก็เป็นเก้านะคะ เอฟ ซี นะคะ
ถูกผิดไม่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ยังไงก็ขอให้ เอฟ ซี และเพื่อนๆนะคะปังๆมันๆเฮงๆนะคะในลาวพรุ่งนี้
ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอโชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อสำหรับตำลาวในวันพรุ่งนี้นะครับในวันศุกร์ที่สี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ นางพญาเพิ่นก็เขียนให้ชัดเจนนะครับเด้อ เขียนให้ชัดเจนมากนะครับห้าศูนย์หก หกศูนย์ห้านะครับ ผู้ใดเข้ามากับสาธุนะครับขอโชคดีมีโชคลาภนะครับอย่าลืมตัดวินวินสองตัวเด้อครับเด้อ ขอโชคโชคมั่นหมาน สวัสดีครับ